หลวงปู่หง หลวงปู่หมุน ทิตะสีโล หนึ่งในครูบาอาจารย์ผู้ทรงตบารมีและมีจริยวัตรอันงดงาม ซึ่งเป็นนั้นได้แก่พระปรมาจารย์อมตเถระสอแผ่นดินหลวงปู่หมุนทิสีโล ปัจจุบันพระเครื่องและเครื่องรางของขลังของท่านได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาและนักสะสมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และแม้ว่าทอท่านจะละสังขารไปหลายปีแล้วก็ตามปัจจุบันก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาที่หน้าใหม่ๆที่หันมาศรัทธากราบไหว้มากขึ้นเรื่อยๆทั้งที่ไม่ทันได้ผ่านพบกับหลวงปู่เลยในชีวิตแต่ความศรัทธานั้นเป็นสิ่งเชื่อมต่อครูบาอาจารย์อย่างดียิ่งเมื่อศรัทธาขอบารมีหลวงปู่แล้วหลวงปู่ท่านก็มีเมตตาช่วยเหลือจนปรากฏปาฏิหาริย์อัศจรรย์ต่างๆ มากมายเมื่อมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทางวัดป่าหนองหล่มได้จัดพิธีหล่อพระแก้วมรกตจำลองเพื่อเป็นพระประธานได้นิมนต์หลวงปู่หมุนหลวงปู่หงและคณาจารย์แถบปราจีนมานั่งปรกปรากฏว่าขณะที่หลวงปู่หมุนนั่งสมาธิบริกรรมอยู่นั้นทางละวงปู่หงได้มาถึงบริเวณพิธีช้ากว่ากำหนดแต่ไม่ยอมขึ้นสู่ธรรมาสน์เพื่ออปลุกเสกโดยบอกกับทางเจ้าภาพว่าหลวงปู่ที่นั่งเป็นประธานปลุกเสกองค์เดียวก็เหลือเกินแล้วทั้งยังบอกว่ามีเทวดากายสีเขียวขี่ช้างสามหัวมาร่วมอนุโมทนาด้วยคุณของฉันพอถึงเวลาที่หลวงปู่หมุนลงจากอาสนะสู่ที่นั่งพักหลวงปู่หงก็เข้าไปกราบหลวงปู่หมุนด้วยคารวะในอายุพรรษาการทางเป็นผู้เลิศทางรัตตัญญูซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจต่อสาธุชนต่างๆที่พบเห็นเพราะพระปรมาจารย์ทั้งสองรูปไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักกันมาก่อนส่วนพระคณาจารย์ท่านอื่นบอกกับทางพระอธิการจ่อยว่าไม่สามารถรวมสมาธิได้ท่องคาถาผิดๆถูกๆเพราะพลังแห่งกระแสจิตของหลวงปู่หมุนครอบไว้หมด ส่วนท่านที่สามารถสัมผัสกับกระแสจิตของหลวงปู่ได้บอกว่าเกิดมายังไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเพราะโดยมากกระแสจิตของบรรดาเกจิอาจารย์ทั่วไปจะพุ่งออกจากลำตัวไปสู่วัตถุมงคลส่วนของหลวงปู่นั้นหมุนขึ้นเป็นเกลียวเร็วและแรงพุ่งออกจากลำตัวขึ้นไปบนอากาศและกระจายคลุมมณฑลพิธีเสมือนลูกระเบิดปรมาณูก็เลยอธิษฐานในใจว่านิมนต์หลวงปู่เสกองค์เดียวส่วนพวกผมขอนั่งภาวนายุบหนอพองหนอไป แม้กระทั่งพระพิธีธรรมสี่รูปสวดอิติปิโสหนึ่งร้อยแปดจบก็ยังสวดกันล่มทิพวารีเรียบเรียงจากหนังสือหลวงปู่หมุนทิตาสีโลมหาเถระสอ แผ่นดิน